สวัสดีค่ะ อยู่กับ Nannapat นะคะ ตอนนี้เราอยู่ เอ่อ ตรงตึกแดงอะค่ะ ตึกบางซื่อจังชั่นนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงสะพานลอย ข้ามไปทางนั้นก็จะเป็นบางซื่อจังชั่นค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมา ดูตลาดนัดของมือสองที่เป็นของเก่าของวินเทจของแต่งบ้านของสะสมเก่าๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เป็นลานด้านหน้าห้างเลยนะคะ เมื่อกี้เราก็เดินผ่านตรงจุดคัดกรองมาตรงนี้นะคะทางเข้า จักรเย็บผ้านะเนี่ย เหมือนเห็น แม่เย็บผ้าแบบเนี้ยตอนเด็ก
กล้องดีนะ กล้องดีนะ ไม่ค่อยจะ สวัสดีพี่กัน
ๆนี่คือเตา ใครเกิดทันบ้างนะ เรียกว่า
ได้นะครับพี่ขายทุกชิ้นพี่ ขายด้วย ได้พี่
ถุงไม่ต้องใหญ่มาก สะดวกซัก สะอาดผ้าสบายมือ เครื่องซักผ้า สวยจังเลย
ก็ฟังผมฝากแผ่นเสียงแผ่นอยู่ว่าแผ่นเสียง โดนแผ่นเสียงกัน เฮ้ยอยู่ในตู้นี่ ตัว
เอาเหรอ
ไม่วางนู่นเลยอยู่นี่หรือว่าตู้ วาง โลกเอาไว้วาง
ตู้จดหมาย
ออกยากเปล่า
ตามเราแยกกันเดิน
ตู้นู้นเดี๋ยวดูให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่น่ารักมาก เซ็ตเก้าอี้เลย น่ารักจังเลย
ช่วงนี้เอาชัวร์ดีกว่า
วัยวัยรุ่น ยุคเราต้องรู้จักแต่ว่าเด็ก ยุคนี้อาจจะไม่รู้จัก
คนไม่ผ่านเทียบเลยนะ
ห้าบาทสิบบาท
ไม่ยากเพราะว่ามัน
ไม่เอามาก ตรงมุมตรงนี้ก็จะมี ขายเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนิดหน่อย ก๋วยเตี๋ยวข้าวไข่เจียวแล้วก็เครื่องดื่ม ส่วนเราซื้อนี่ไปแล้วนะคะ เอ้ย แพนแอม สายการบินของอเมริกา เราเคยดูซีรีส์แพนแอมด้วยนะ นี่ มีเครื่องบินจิ๋วของแพนแอมด้วย สุดยอด เฮ้ยกล้องฟิ ม แคนนอนน่ารักมาก โอ้ยอยากได้ ไม่รู้ คน ผมกับเฟิร์มมาก่อนใช้แฟ้ม แป๊บแป๊บ ต้นไม้ก็มีนะคะ นิดนึงแต่ว่าสวยมาก มีแต่ต้นสวยๆเลย สวยจัง สวยจังเลย โอ้ เหมือนคัดมาแล้วอะสวยๆ อ๋อ เราเห็นแล้วว่าด้านนี้ จะเป็นไม้ประดับนะคะ มันก็จะมีนิดนึงอะ แต่ว่า สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โห แค่นี้ เดินมาสุดแล้ว รงนี้เป็นร้านไม้ประดับนิดนึงนะคะ คือเราไม่ได้มาซื้ออะไรเพราะว่า ส่วนมากเป็นของแต่งบ้านใช่ไหมเราไม่มีบ้านไงแต่ว่าคือมาดู ก็คือเจ๋งมากอะชอบมากมีของแบบหายากเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวตอนนี้เราเดินออกจากตลาดแล้วนะคะ อุ๊ย อันนี้มีหนังสือเก่าอะไรเนี่ย ข้างๆนั้นคือตลาดนัดจตุจักรก็คือตรงข้าม คือตอนเรามาเราลงผิดนะเราลงฝั่งโน้นเนาะก็เลยต้องเดิน ข้ามสะพานลอยมาแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะ ไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที กลับบ้านก็ขึ้นฝั่งนี้ได้เลยอยู่ข้างหน้าโน่นเลยอะค่ะ เอ๊ ก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามอะก็คือตลาดนัดจตุจักรเนาะ ไอ้ ตลาด ตลาดตึกเก่าก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะมาไม่ยากนะคะอันนี้เรา อยู่ ตรงทางเข้าสถานีรถใต้ดินกำแพงเพชรแล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย